อิทธิพลของสื่อโฆษณาต่อวัยรุ่น
สวัสดีครับ ผมเด็กชายบารมีในเมืองรัก เลขที่เก้าชั้นม สามทับสองครับ ความหมายและความมุ่งหวังของสื่อโฆษณา การโฆษณาคือรูปแบบการใช้ข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าบริการหรือความคิด เพื่อจูงใจโดยหวังผลทางด้านยอดขาย สื่อโฆษณาคือเครื่องมือทางการตลาดที่มีหน้าที่นำข่าวสารที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าทำให้เกิดความต้องการในสินค้า สื่อโฆษณานับว่ามีความสำคัญต่อการรับรู้ความคิด ทัศนคติ ค่านิยม และพฤติกรรมของผู้บริโภค เนื่องจากก่อนการตัดสินใจเลือกซื้อ เลือกบริโภคสินค้าหรือบริการ ผู้บริโภคมักจะแสวงหาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่ตนสนใจจากแหล่งต่างๆ เช่น ฉลากผลิตภัณฑ์ รวมทั้งจากสื่อโฆษณา ข้อความโฆษณาสินค้าที่เผยแพร่สู่ผู้บริโภคในรูปต่างๆ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายหัสดิน ทองก้อน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่สิบสองวันนี้จะมานำเสนอ สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการในวัยรุ่น สื่อโฆษณามีรูปแบบหลากหลายในการจูงใจให้ผู้บริโภคซื้อสินค้า และบริการของตนโดย ผ่านสื่อหลายประเภท สื่อโฆษณาที่มีอิทธิพลการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยรุ่นมีดังนี้ หนึ่ง โทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นสื่อโฆษณาที่สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้ดีที่สุด เพราะจะต้องใช้ทั้งประสาทตาและประสาทหูไปพร้อมๆกัน เกิดการรับรู้ได้ง่าย เพราะมีทั้งภาพและเสียงที่เคลื่อนไหวได้ สามารถกระตุ้นความสนใจจากเนื้อหาเรื่องราวของโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ และชักจูงให้ซื้อสินค้า สอง วิทยุ วิทยุเป็นสื่อโฆษณาที่ครอบคลุมผู้บริโภคในวงกว้าง การโฆษณาสินค้าทางสื่อวิทยุสามารถชักจูงให้กลุ่มเป้าหมายได้รับรู้เรื่องราวสินค้า สาม สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่อที่สามารถนำข้อมูลข่าวสารไปยังผู้รับได้อย่างกว้างขวาง เช่น หนังสือพิมพ์ นิตยสาร แผ่นพับ โปสเตอร์ ใบปลิว ซึ่งผู้ผลิตสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ อันมีผลให้ผู้อ่านเปลี่ยนแปลงทัศนคติหรือพฤติกรรมเป็นไปตามความต้องการของผู้ผลิต ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อทางสังคม ค่านิยม วัฒนธรรม ตลอดจนชีวิตความเป็นอยู่ สี่ สื่ออินเทอร์เน็ต สื่ออินเทอร์เน็ต ปัจจุบัน สื่อโฆษณาอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทมาก โดยเฉพาะวัยรุ่น จะเข้าความสนใจสูง เนื่องจากอินเทอร์เน็ตสามารถติดตัวไปทุกหนแห่งพร้อมโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ตจึงกลายเป็นแหล่งโฆษณาสินค้าที่สำคัญ ทั้งยังสามารถเข้ากลุ่มเป้าหมายได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Paweekorn Changsanthia เลขที่ ยี่สิบหก อิทธิพลของสื่อโฆษณาที่มีผลเสียต่อสุขภาพ สื่อโฆษณารูปแบบต่างๆ ที่มีอิทธิพลต่อการเลือกบริโภค ทำให้เด็กและเยาวชนซึมซับกระแสการบริโภคนิยม การใช้ชีวิต ค่านิยม ส่งผลต่อทัศนคติ ความคิดและพฤติกรรม ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาของวัยรุ่น ดังนี้ หนึ่ง ด้านสุขภาพกาย ในท้องตลาดผู้ผลิตได้ผลิตสินค้าและบริการสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับร่างกายจำนวนมาก ทำให้เกิดการแข่งขันสูง ทำให้ผู้ผลิตบางรายที่ขาดคุณธรรมในการโฆษณาชวนเชื่อ ทำให้ผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าและบริการที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เช่น การโฆษณาอาหารเสริมเพื่อลดน้ำหนัก ที่ได้รับการนิยมมากในปัจจุบัน อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของแอลคาร์นิทีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ทำหน้าที่ช่วยลำเลียงโมเลกุลไขมันเล็กๆ เข้าไปในเซลล์ต่างๆ ซึ่งการได้รับแอลคาร์นิทีนเกินความต้องการของร่างกาย กล่าวคือมากกว่า ห้า กรัมต่อวัน อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน มีอาการข้างเคียงต่างๆ ได้ สอง ด้านสุขภาพจิต สื่อโฆษณามีผลต่อจิตใจของวัยรุ่น เช่น ทำให้รู้สึกอยากมี อยากลอง อยากเป็นเหมือนในโฆษณา โฆษณามักกระตุ้นความรู้สึก ความต้องการ และความพอใจ เช่น อยากสวย อยากหล่อ อยากผอม หากวัยรุ่นไม่มีวิจารณญาณ อาจเชื่อหรือหลงตามโดยไม่รู้ตัว อาจนำไปสู่การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ขาดการยับยั้งชั่งใจหรือพฤติกรรมไปในทางที่ไม่เหมาะสม ผลกระทบอาจรุนแรงถึงขั้นมีปัญหาทางอารมณ์ จิตใจ เช่น ความเครียด ความกังวล และความเศร้า สาม ด้านสังคม สื่อโฆษณาควรส่งเสริมคุณค่าวัฒนธรรมและสังคมที่ดี ปัจจุบันบางโฆษณากลับนำเสนอเนื้อหาที่ขัดต่อศีลธรรม เช่น การใช้ความรุนแรง การเหยียดเพศ โฆษณาเหล่านี้อาจส่งผลให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมเลียนแบบที่ไม่เหมาะสม ยังอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบทบาทของสมาชิกในครอบครัวหรือในสังคม สี่ ด้านสติปัญญา สื่อโฆษณามีทั้งผลดีและผลเสียต่อการพัฒนาทางความคิดของวัยรุ่น บางโฆษณาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ช่วยฝึกการวิเคราะห์และการตัดสินใจ แต่หากใช้โฆษณาเพื่อหวังผลกำไร โดยหลอกล่อหรือใช้กลยุทธ์เกินจริง อาจทำให้วัยรุ่นขาดวิจารณญาณ มีผลต่อการตัดสินใจใช้จ่ายเกินตัว เช่น การซื้อสินค้าออนไลน์ หรือโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ จึงควรใช้สติปัญญาในการพิจารณาโฆษณา และไม่หลงเชื่อข้อมูลโดยไม่ไตร่ตรอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพลอยชมพู ราชชาลี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ หลักการพิจารณาสื่อโฆษณาเพื่อการเลือกซื้ออย่างฉลาด หนึ่ง การศึกษาหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าและการบริการ จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น เว็บไซต์หน่วยของรัฐ อย่างเช่น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อว่าสินค้านั้นดีจริงหรือโฆษณาเกินจริง ช่วยให้ผู้บริโภคมีข้อมูลครบถ้วนและไม่หลงเชื่อโฆษณาง่ายๆค่ะ สอง การรู้เท่าทันสื่อโฆษณา หมายถึง ความสามารถในการเข้าใจเจตนาของโฆษณา วิเคราะห์วิธีการนำเสนอ และประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับตนเอง การรู้เท่าทันสื่อช่วยให้วัยรุ่นสามารถตั้งคำถามกับสิ่งที่โฆษณานำเสนอ เช่น ข้อมูลจริงไหม มีหลักฐานหรือไม่ ตระหนักว่าโฆษณาอาจพูดเกินจริง หรือสร้างภาพลักษณ์เกินความจริง ไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาด เช่น การซื้อของตามกระแส เลือกบริโภคอย่างมีสติ และไม่เสียเงินโดยไม่จำเป็น ส่งเสริมการเป็นผู้บริโภคที่มีเหตุผล ฉลาด และมีความรับผิดชอบค่ะ การรู้เท่าทันสื่อโฆษณา หมายถึง ความสามารถในการเข้าใจเจตนาของโฆษณา วิเคราะห์วิธีการนำเสนอ และประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับตนเอง